<laughs> เฮ้ยสบายจังเลย
เห็นผมเป็นคนรับใช้หรือไง
โซฟามีทำไมไม่ไปนอน แม่เลี้ยงลูกให้เป็นคนนะ ไม่ได้เป็นหมา
วันนี้วันอะไรนะคุณพ่อจะพาแชมป์ไปเล่นน้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เลยว่าพ่อทำงานอยู่ จะไปไหนก็ไปไป ไม่รู้เรื่อง
ฉันจะหนีออกจากบ้านแบบไม่ธรรมดาจะหนีออกจากบ้านไปเล่นสระน้ำทั้งวันทั้งคืน
เฮ้ยเหนื่อยจังเลยนอนพักดีกว่า เฮ้ยทำไมแชมป์มานอนตรงนี้เนี่ยแชมป์แชมป์ตื่นแชมป์
อะไรเหรอครับพี่
ลงมานอนด้านล่างหน่อยพี่สองคนจะนั่งเล่นโซฟา
เออก็ได้ครับ เออทำไมแชมป์ต้องนอนล่างเนี่ย
เฮ้ยสบายจังเลย
เห็นผมเป็นคนรับใช้หรือไง
<laughs> ทำไมไอ้ตัวเนี้ยมันไม่หุบปากสักทีนะหุบปากดิ
เฮ้ยนอนดีกว่า
เฮ้ยไปดีกว่าพวกเราไปหาเล่นต่อกันเถอะ
เฮ้ยแชมป์ โซฟามีทำไมไม่ไปนอนเนี่ย ตื่นตื่นตื่น
อะไรเหรอครับคุณแม่
โซฟามีทำไมไม่ไปนอน
อ้าวก็เมื่อกี้
ไม่ต้องมาพูดเลย แม่เลี้ยงลูกให้เป็นคนนะ ไม่ได้เป็นหมาเป็นแมวที่จะมานอนบนพื้นแบบนี้ โตแล้วก็หัดคิดซะบ้าง ว่าตรงไหนมันควรนอน ตรงไหนไม่ควรนอนอ่ะ ถ้าแค่นี้คิดไม่ได้ ก็ออกไปนอนนอกบ้านเลยไป ไป
ครับ เฮ้ยวันนี้คุณพ่อตกลงกับเราว่าจะพาเราไปเล่นน้ำนี่นา คุณพ่อครับ
อะไรอะลูก
วันนี้วันอะไรนะคุณพ่อจะพาแชมป์ไปเล่นน้ำไม่ใช่เหรอ
เป็นวันหน้าได้ไหมลูก พ่อต้องทำงานน่ะ
ฮะอะไรนะครับคุณพ่อ
เอางั้นเอาเป็นอาทิตย์หน้าก็แล้วกันนะ
เอ้าทำไมเป็นอาทิตย์หน้าครับ
อ้าว งั้นเอาเป็นเดือนหน้าก็แล้วกัน ไม่รู้เลยว่าพ่อทำงานอยู่ จะไปไหนก็ไปไป ไม่รู้เรื่อง
พี่ก็ใจร้ายกับเราพ่อแม่ก็ใจร้ายกับเรา หนีออกจากบ้านดีกว่า ฉันจะหนีออกจากบ้านแบบไม่ธรรมดาจะหนีออกจากบ้านไปเล่นสระน้ำทั้งวันทั้งคืน สบายจัง รู้งี้หนีออกจากบ้านมานานแล้วป่านนี้พ่อแม่พี่ปิ่นมุกใบหยกคงคิดถึงเรามากสินะ <laughs> เฮ้ยมันจะไปสายใหญ่แล้วนี่เราเรายิ่งว่ายน้ำไม่เป็นซะด้วยเออแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเราอยู่ในแพอยู่ วันนี้ไม่มีใครมาเล่นสระน้ำเลย อยากให้พ่ออยากให้แม่อยากให้พี่มาเล่นด้วยจังเลย เฮ้ยสวยแล้ว เฮ้ยฉันเกือบจมน้ำเลย นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ขึ้นมาเลยพ่อแม่ เราไม่น่าหนีออกจากบ้านเลยกลับบ้านดีกว่า ตกน้ำเกือบตัวเย่แล้วเรา เฮ้ย ทุกคนทำอะไรทุกคนมานั่งรออะไรเนี่ย
พวกเราก็มารอแชมป์นั่นแหละหนีออกจากบ้านไม่ใช่หรอ
ใช่ครับแชมป์หนีออกจากบ้านเพราะทุกๆคนใจร้ายกับแชมป์เหลือเกิน
พวกเราขอโทษนะลูก ที่ทำกับหนูไม่ดี ชอบรังแกหนูจนหนูหนีออกจากบ้าน
พี่สองคนรู้สึกผิดแล้วนะแชมป์
ต่อไปนี้พ่อ และพวกเราทุกคน จะไม่รังแกแชมป์อีกแล้วนะกลับมาอยู่บ้านเราเถอะ
ใช่แชมป์กลับมาอยู่บ้านด้วยกันเถอะ
ก็ได้ครับแชมป์จะกลับมาอยู่บ้าน
ดีมากลูก
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย เฮ้ย
โอ๊ยนี่มายิงพวกพี่แบบนี้ได้ยังไงอะ
สงกรานต์ทำไมพี่ไม่เล่นนะครับ
จะไปไหนก็ไปไป
พาผมไปเล่นสงกรานต์หน่อย
ช่วงนี้รายได้เราไม่ดีนะลูก
ผมอยากไปอ่ะผมอยากไปเล่นสงกรานต์อ่ะผมอยากไปอ่ะ
โอ๊ยแชมป์ จะไปไหนก็ไปไป
ฉันจะหนีออกจากบ้านเพราะทุกคนใจร้ายกับฉัน
เฮ้ยบรรยากาศดีจังเลยเนาะปิ่นมุกเล่นสงกรานต์กันมา เล่นสงกรานต์อะไรที่นี่เราก็ต้องไปเล่นที่ถนนสายน้ำสิอ๋อถนนที่มันเปิดน้ำเยอะๆใช่ไหมใช่แล้วแต่วันนี้เราพักดีกว่าวันสุดท้ายค่อยไปเล่นเนาะอืม
สงกรานต์และสิบสามเมษาได้เวลาเล่นน้ำเฮ้ยพี่ปิ่นมุกใบหยกนี่นะสงกรานต์นะครับพี่ปิ่นมุกใบหยก Hello my friend
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
<laughs> พี่ปิ่นมุกใบหยกนี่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 
เฮ้ยแชมป์ นี่มายิงพวกพี่แบบนี้ได้ยังไงอะ
ก็วันนี้สงกรานต์นะครับ
แต่พวกพี่อะไม่เล่นสงกรานต์ไง
สงกรานต์ทำไมพี่ไม่เล่นนะครับแล้วแชมป์จะเล่นกับใคร
พวกพี่จะเล่นวันที่สิบห้าวันสุดท้ายนู่นวันที่สิบสาม สิบสี่อ่ะพี่ไม่เล่นถ้าอยากจะเล่นอ่ะไปเล่นที่ถนนสายน้ำสิไปชวนคุณพ่อนู่นไปจะไปไหนก็ไปไป
แม่ครับผมอยากเล่นสงกรานต์
ปลูกตั้งนานแล้วไม่รู้จักโตเลย
แม่ว่าผมไม่รู้จักตัวเหรอ
ฮะเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
พ่อครับ พาผมไปเล่นสงกรานต์หน่อยถนนสายน้ำอ่ะ
ช่วงนี้รายได้เราไม่ดีนะลูกถ้าเราออกไปเราต้องเสียค่าน้ำมัน ค่ากินค่าเที่ยวและเสียค่าปืนฉีดน้ำอีกนะลูกนะ
นี่ไงครับพ่อปืนฉีดน้ำเยอะแยะเลยไม่เห็นต้องเสียตังค์เลย
แต่มันก็ต้องเสียค่าอย่างอื่นนะลูก
ผมอยากไปอ่ะผมอยากไปเล่นสงกรานต์อ่ะผมอยากไป
โอ๊ยแชมป์
อ่ะ
ถ้าเองอยากไปนักนะ ก็ออกไปเล่นเองเลยพ่อไม่พาไปหรอกจะไปไหนก็ไปไป
ฉันจะหนีออกจากบ้านว่าทุกคนใจร้ายกับฉัน มาเล่นสงกรานต์คนเดียวสนุกแน่ถึงแล้วถนนสายน้ำ
แล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิ
เล่นสงกรานต์มาก็สนุกอยู่หรอก แต่ไม่มีครอบครัวไปด้วยมันก็สนุกไม่เต็มที่ ฉันคิดถึงครอบครัวจัง
อ้าวแชมป์ไปไหนมาเนี่ยพ่อกับแม่กำลังตามหาอยู่นะ
แชมป์หนีออกจากบ้านไปเล่นสงกรานต์ครับ
ฮะรู้ไหมว่าพ่อแม่เป็นห่วงแค่ไหนเขาสองคนน่ะออกตามหาแชมป์เลยนะ
ก็ครอบครัวใจร้ายกับแชมป์แชมป์ก็เลยหนีออกจากบ้านครับ
อ๋อเข้าบ้านเข้าบ้านพ่อแม่เป็นห่วงอยู่
ก็ได้ครับ
เอาแชมป์ กลับมาแล้วเหรอลูก
เออเออคุณพ่อคุณแม่
แชมป์ ต่อไปอย่าทำแบบนี้นะลูกนะพ่อแม่ขอโทษ ที่ใจร้ายกับหนูนะต่อไปพวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ครับพ่อฉันจะไม่หนีออกจากบ้านอีกแล้วครับ
เย้
ทุกคนเล่นด้วยสิ
ตื่นก็สายยังจะอยากมาเล่นกับพวกเราอีกรู้ไหมว่าพวกเรากำลังมีความสุขแค่ไหนนะ
พวกเขาใจร้ายจัง หนีออกจากบ้านดีกว่านี่เสื้อผ้า หนีออกจากบ้านมาอยู่วัดดีกว่าเผื่อเจ้าอาวาสท่านให้อยู่ที่นี่
นี่แน่
มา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 ส่งมา เฮ้ยอ่า เออ เออนั่นแหละ เฮ้ยไปปิ่นมุกไป
ทุกคนเล่นด้วยสิ
เฮ้ย ให้ลูกเล่นด้วยไหมคุณ
ตื่นก็สายยังจะอยากมาเล่นกับพวกเราอีก ฮะรู้ไหมว่าพวกเรากำลังมีความสุขแค่ไหนนะก่อนที่แกจะมา
คุณพ่อคะอย่าพูดแบบนั้นกับแชมป์สิคะแชมป์ก็แค่เป็นมารหัวขนเอง
เล่นด้วยได้ไหมครับ
อ้าวอย่าว่าลูกเลยคุณให้ลูกเล่นด้วยเถอะคุณไหนๆลูกก็ลงมาเล่นด้วยแล้ว
ก็ได้ก็ได้ แชมป์มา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 เล่นกับพวกเรามา
ขอบคุณมากนะพ่อที่เตรียมใจให้ผมเล่นด้วย
เฮ้ยไปไปนู่นไป
แม่
แม่ยุง พี่ส่งให้ดูหน่อย
คุณพ่อ
พ่อต้องแต้ง
แม่
แม่ยุง พ่อต้องพี่ประโยคพี่ปิ่นมุก พวกเขาใจร้ายจัง
เย้ไป
โอ๊ยไม่เอาแล้วก็ได้ หนีออกจากบ้านดีกว่านี่เสื้อผ้า ไม่อยู่แล้วเว้ยบ้านหลังนี้ จะหนีออกจากบ้านจะมีใครสนใจไหมนะ
ไปไปเลยไป
ไปไหนก็ไปเลย
หนีออกจากบ้านมาอยู่วัดดีกว่าเผื่อเจ้าอาวาสท่านให้อยู่ที่นี่ หลวงพ่อให้งานแรกมาก็คือไล่หมาจรจัดออกจากวัด เป็นไงล่ะเจ้าหมา ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ ลูกนี้หนีออกจากบ้านแต่นานแล้วทำงานให้เจ้าอาวาสมีข้าวมีน้ำให้กินด้วยแถมยังมีห้องน้ำให้อาบให้ใช้ค่าไฟค่าน้ำก็ไม่ต้องจ่าย มาม่า เราต้องกินแบบบดเอาเพราะที่นี่ไม่มีกาต้มน้ำ อืมอืม อืม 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 อะไรเมื่อกี้อยู่หางตาอยู่ห้องนี้หรือเปล่านะ เฮ้ย เจอผีมาจากในวัดน่ากลัวจริงๆถ้าเรากลับมาบ้านตอนนี้พ่อแม่จะห่วงเราไหมนะ
แชมป์
เอ๊ะแชมป์ไปไหนมาอยู่อาจจะบ้านเหรอ
แชมป์ลูก หนีออกจากบ้านจริงๆแบบนิชาบอกอย่างนั้นเหรอนิชาน่ะแอบดูหนูนะทำไมหนูทำแบบนี้
ก็พวกพ่อพวกแม่ไม่ให้แชมป์เตะบอลด้วยอะครับแชมป์ก็เลยหนีออกจากบ้าน
หนูหนีออกจากบ้านเพียงเพราะพวกเราไม่ให้หนูเตะบอลด้วยอย่างนั้นเหรออ่ะ พวกเราขอโทษก็แล้วกันนะแชมป์นะ ต่อไปจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้วพวกเราขอโทษแชมป์ไหม
พวกเราขอโทษ
พวกเราขอโทษนะแชมป์
ก็ได้ครับแต่อย่ามาทำแบบนี้กับแชมป์อีกนะครับเพราะแชมป์เป็นคนคิคุอันนั้นเนี่ย อาคิโคโอโบเตอาคิโคอาคิเตอาชิกุอาชิเกะอาชิคืออาคิเตสัญญากับแชมป์นะครับ
พวกเราสัญญ
พวกเราสัญญา
สัญญา
า
เอ้ย
เฮ้ย
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อนดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมน้อง